อะไรนะเจ๊หืมมึงขุดมาจากไหนหรอหืม
ว่าสิปลูก
อ้าว
ย่างขึ้นไปลงมาเบิดแล้ว
มึงไปปาไว้ในใส่
หน้าในเตียงนะพักกล่องว่าจะมาปลูกเต็ม
นี่มึงปาในติแม่ประทันทีมากินสูนี่นางจะทำอะไรวะเนี่ยสาคร
ปลูกงานสิยัง
อาหารมีเยอะแยะมึงจะแกงหัวหอมนี่นะให้กูกินฮะคือทอดเจ้าแห้งจนหัวใจของอายสิขาด <coughs> มันกินผักอีตู่สบมึง
กินแล้วมันสิเหลือ
เอาก็ยังเหลืออยู่สนี่
หน้ายอดมันได้ก็ซ้ำต้นมักง่ายมันกินจนเบิดหรอกเหลือต้นน้อย
โอ้ตายเป็นเวรเป็นกรรมแม่ตัวไหนมึงบอกกูมาเซกูจะทำทอดมันพูดมาสูคือมาหกแท้แจนี่แจนี่คือหกแท้เมื่อคนที่หักจากไปบอกกลับคืนมาคิดฮอดเจ้าแฮงฮู้บ่อ้ายมีน้ำตาถ้ามีชาติหน้าเปิดห้านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวกับน้ำแต่ขอแจ้งลูกค้าว่ามื้อนี้สิลดข้าวลงเด้อเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นท้วงมาหลายเพิ่นบอกว่าทำไมตักข้าวเยอะจังตักข้าวเยอะไปโอ้ยขอบคุณหลายๆที่แนะนำเด้อประสบการณ์น่ะมันมีแต่มันกะไม่ถูกไงว่าจะขายยังไง
ข้าวนั่นก็ถ้วยน้อยมันถ้วยใหญ่
จะพูดว่าใส่ถ้วยบักใหญ่ เอฟ ซี บอกว่าใส่ถ้วยน้ำซุปน่ะก็พอแล้วก็แม่นอยู่ถ้าไปกินอยู่บ่อนอื่นอุตบากว่าสิได้หลายพระเจ้าพระอยากให้ลูกค้าได้กินอิ่มพระสิว่าแนวใดซั้นนะเออพระสิมาเขินทางเจ้าอ้ามึงเอาอืมขอประทานอภัยกราบเรียนลูกค้าท่านลูกค้าท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านขออนุญาตลดข้าวลงนะฮะเจ้าเศษยังกินก็เดี๋ยวนี้สาครอืมมึงจะทำอะไรกิน ปลาซาบะ เฮิงปานใด ตั้งแต่เมื่อไหร่ หือ ซื้อมาแต่เฮิงปานใด น้ำกินก็เบิดแล้ว โอ้ย นี่คืออาหารเช้านะทุกคน บ่มีตำเด้อ ตำก็ไว้อนาคตพู้นแหละ จั่งสิตำ ได้สูตรปลาแดกมาก่อน มันสิบ่ค่อยได้ขายปานใดเดะพี่น้อง ตำก็เนาะ ขายข้าวนี่แหละไปก่อน ตำน่ะเรายังกะจังหวะบ่ถูก เดี๋ยวสิขาดทุนย่อยยับ มึงจะไปปากซ่องไหมนี่ ไปไหม ไปไหมมึง มื้อวานนี้คุณแม่เพิ่นเหมาซาว อั่น เจ็ดกล่อง โอ๊ย บ่มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี บ้าน อั่น สีเทานี่บ่เนาะ บ้านบ่าวหมียังบ่ได้กินเด้อกับข้าวนี่เด้อ บ่มีผู้ใดอยากเลี้ยงแหน่บ่เนาะ หือ ก็มิดซิม้อยมิดซิม้อยอยู่ในบ้านหลังนั้นนะ จักไปทางใดเบิด ซื้อไปเลี้ยงแหน่กว่า บ้านเจ๊อำมาลานั่น หกครอบครัวนั่น บ่าวบอยพี่เหมาข้าวกล่องนะ เอาเท่านั้นกล่องเท่านี้กล่อง ส่งบ้านบ่าวหมี จัดไปเซ สักสองพันบาทนี่ ต้องใช้เตาแก๊สนะ มันจะได้เร็ว คือเราเว้าหลายเทื่อแล้ว <laughs> ผักแป้นน่ะอย่าบอกเด้อว่าอิหยังมากินน่ะ <coughs> เตาแก๊สนะพี่น้อง เตาแก๊สนะเราก็มีอยู่อยู่เรือนน่ะ แต่เรา เราบ่ได้เอาลงมาใช้ ปะไว้อยู่เรือนพู้นแหละ มันแพง เวลาไปเติมก็ห้าร้อย ห้า ห้าร้อยห้าสิบ สามสี่เดือน อั่น หลังที่ไปเติมน่ะ แต่ตอนนี้น่ะบ่รู้ว่ามันสิเท่าใด ย้านกว่านั้นอยู่ เฮ้ย น้ำแดงบ่น่ะ เออ ออกมาเฮ้ย แต่ตอนนี้เราบ่รู้ว่ามันสิเท่าใด ย้านกว่าหั้นอยู่ เพราะว่าอิหยังมันก็ขึ้นราคา ผักหนามบ่น่ะ ผักขะแยงข้อยซื้อมา ลืมบอกเจ๊ดำเนาะว่ามีผักขะแยงแล้ว มันแพง ตอนนั้นก็ถังใหม่เจ้าฝากอีสาครไป ให้มันไปเติมให้ว่ะ ก็ได้ว่ามีบ่อนเติมบ่ได้แท้ว่าไปเปลี่ยนถังแก๊ส โอ๊ย จะมาเสียดายถังใหม่เจ้า เสียดายแต่มันกลับคืนมาไม่ได้แล้ว ไปเปลี่ยนถังอยู่ไทยนะ สี่ร้อยซาวบ่เฮ้ย หรือสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
ห่าน สี่ร้อยแปดสิบพู้น ถังหนึ่งนั่น บัดนี้ถังนั่นก็อยู่ปทุมราช บ้านเบิ้น เราน่ะซื้อถัง ปอ ตอ ทอมาอย่างใหม่เลย สิบหกจุดห้า บัดนี้สาครได้มาสิบหกจุดสาม แถมผัดได้ถังเก่ามา ถังเราน่ะใหม่ใหม่ยังบ่ได้มีอั่นแบบรอยอิหยังเลย ยังบ่ได้เป็นรอยแบบขีดข่วนอิสัง ยังถังยังใหม่ใหม่ไปจ้อย บัดนี้มาแล้วไปเติมอยู่สวรรค์บัดนี้ก็สิรู้นะ ก็สิรู้ว่ามันแพง ไปถามเขาเจ้าสาม สามแสนกว่า บ่รู้ว่าเขาเติมเต็มหรือบ่เต็มดะ ส่วนมากมันก็สิบ่เต็มหั้นแหละเนาะ สามแสนกว่า ตกเป็นเงินบาทก็สามแสนกว่ากีบ ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยห้าสิบแม่นว่ะ อืม ตอนนี้จักว่าหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วบ่จัก แต่ว่าอยู่ในปากช่องนี่เจ็ดร้อย เดิมทีนะ แต่ตอนนี้ก็จักว่าแปดร้อยแล้วบ่จัก ไผสิไหวเบาะ ซื้อถ่านน่ะสอบละร้อยนะ ใช้ได้ตั้งหลายมื้อ นี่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  ถ่านนะ พ่ออีจิ้งหรีดน่ะเอามาขายให้นะ กระสอบหนึ่งน่ะได้ตั้งหลายมื้อ <coughs> สมมุติเราซื้อห้าร้อยแม่นบ่ ห้าสอบอะ ห้าสอบนี่ โอ๊ย ใช้ได้ตั้งเหิง ลองมาใช้แก๊สเบิ่งกว่า ใช้อยู่เบิดมื้อเบิดวัน ไปเติมห้าร้อยมันจะคุ้มไหม บ่คุ้มอีก วันดีคืนดีขับรถไป ตำรวจโบกรถ ปรับไหมเจ้าอีก สาเหตุที่ปรับไหมเพราะว่า เจ้ามีบ่ครบ เจ้าบ่มีใบขับขี่ เจ้าบ่มีประกัน จบ อืม เจ้าก็โดนปรับ อ่า เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งค่าแก๊สแพง ไม่ไหว เออ ยังบ่ได้จ่ายค่าอั่นผักอีเอื้อยเลยเดะนี่ อีเอื้อยมันเป็นคนซื้อผัก มีค่าผัก น่ารักที่สุดเลย วันนี้มาทำกับข้าวให้กิน ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ หือ หอมจัง หมายถึงเธอนะ ไม่ใช่ต้มปลา เธอหอมมากเลยตัวเนี้ย
อืมยังไม่ล้างหน้าเลย
อืม แต่เธอหอมเข้าใจไหม หึ หึ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามาก็วุ่นวายกับหน้าที่กับเวียกงาน โอ๊ย อิหยังอันนี้ สอนคา
สาม
เอามาจาก
เปรี้ยวโพดเปรี้ยว
ยังใส่ชุดนอนอยู่พี่น้องเอ๋ย ตื่นมาทำกับข้าว
เดี๋ยวเราจะมาปลูกผัก
อ้าว เฮ็ดประตูก่อนจั่งปลูก นี่ก็สิกลับไปปลูกนี่ โอ้ย จักกูสิเฮ็ดแนวใดเดะ
บ้านในปลูกสามแบ่ไปกินหมดแล้ว
หลายคนก็บอกว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกกำแพง เพราะว่า เราพั้นย้านดินเจื่อนลงเท่านั้น มันหั้กบ่เจื่อนดอกเนาะเฮ้ย มันแล้วมันก็แจบเนาะ ก็สิเฮ็ดหั้นแหละ เฮ็ดหั้นเฮ็ดบ่สูงดอก เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคน ออเดอร์มารัวๆเด้อ ออเดอร์ สั่งกับคงกับข้าว ของในตู้ เจดาม เอ็งสืบพกันแย่งมาเลยเฮ้ย เมื่อวานนี่ แม่นยังบัดนี้
น่าจะให้
อย่าปาดเฮ้ยอย่าปาดแม่งสั่งเองไป
โอ้ยน้ำก็บ่ใส่เนาะสู
โอ้ย
จักว่าจั่งใดบ่รู้บินสนั่นอยู่มึงดู
น้ำบ่ใส่ใจโคกโคกนะ
<coughs> เอ็งซื้ออันนั้นมาเลยเฮ้ย แนวห้องหมอจะเห็นอยู่ นี่นี่นี่ เอ้า มันจะดำ ก้นมันจะดำ
สั่งเองไปสบายดีพี่น้องอืม
เอ็งซื้อผักขะแยงมาหาหน่อไม้มาแกงโลด เฮ้ยเอ๋ย
อืม
อืม
อืม ใช่
อืม หามาแกงเลย แซ่บไหม?